ลิฟต์ค้างเหรอ
ขอโทษทีนะครับ พอดีว่าลิฟต์ค้างอยู่ชั้น3ตึก A ครับ
ครับ เดี๋ยวรีบให้ช่างไปดูให้ครับ
รบกวนด้วยนะครับ อีกแป๊บหนึ่งน่าจะมีคนมาช่วยนะ
ขอบคุณค่ะ
เออดรีม เราว่าพวกเราควรเข้าร่วมกับมามูนะ
นายควรเคารพการตัดสินใจของ CEO นะ
แต่ก็น่าลองนะ เป็นประสบการณ์ไง
แต่ถ้าวางแผนไม่ดี ก็อาจจะทำให้ตายเปล่าได้นะ การล่องเรือโดยไร้แผนที่เนี่ยมันเสี่ยง ไม่รู้หรือไง
รู้สิครับ แต่ถึงจะเสี่ยงเนี่ย เราว่ามันก็คุ้มค่านะ
คุ้มค่า พาทุกคนไปตายเนี่ยนะ
แต่ถ้าเราไม่ตายเนี่ย พวกเราจะเป็นนักบุกเบิกที่ทุกคนต้องจดจำนะครับ
โอเคค่ะ พอได้แล้ว
ปลอดภัยดีนะครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ เราได้ดรีม
เราได้ดีม ฉันเรียกดีมก่อน
ผมเรียกดรีมก่อน
งั้นเอาแบบนี้ เรามาแข่งกันแบบแฟร์
ได้ ดูซิว่าดรีมจะชอบคนไหนมากกว่ากัน
เฮ้ย พูดอะไรออกมาเนี่ย นี่จะไม่หยุดกันใช่ไหม
ๆใช่
ใช่